หลายครั้งหลายปีมาแล้วที่การเสด็จออกนอกสถานที่ของเจ้าชายวิลเลียมและเคท มิดเดิลตันได้ขโมยสปอตไลท์ไปจากชาร์ลส์ที่ 3 และคามิลล่า ต้องบอกว่าในแต่ละรูปลักษณ์ของพวกเขาทั้งคู่ล่อลวงฝูงชนด้วยความงาม ความทันสมัยและพลังงานของพวกเขา ใบหน้าที่น่ารักของลูกทั้งสามและพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างของพวกเขามีส่วนทำให้เกิดสิ่งนี้ แต่จากคำพูดของคนรอบข้างเจ้าชายวิลเลียมปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่ต้องการดูแลพ่อของเขา เพื่อนของวิลเลียมสังเกตว่าเจ้าชายซึ่งทุบตีพ่อของเขาเป็นประจำในการสำรวจความนิยมของราชวงศ์มักจะระมัดระวังที่จะไม่รบกวนเขา เน้นย้ำเพื่อนร่วมงานของเราในสมัยนั้น ชาร์ลส์ที่ 3ทรงเข้าใจว่าความอื้อฉาวอันยิ่งใหญ่นี้สามารถรับใช้เขาได้และดังนั้นจึงมีประโยชน์ต่อมงกุฎห่างไกลจากความขุ่นเคือง เช่นเดียวกับอลิซาเบธที่สองก่อนหน้าพระองค์พระมหากษัตริย์ทรงทราบดีว่าเขาสามารถไว้วางใจคู่สามีภรรยาชาวเวลให้เป็นตัวแทนและปกป้องสถาบันได้ ในระหว่างการรำลึกครั้งล่าสุดในวาระครบรอบ 80 ปีของการยกพลขึ้นบกในนอร์มังดี ก็ได้บรรลุเป้าหมายสำคัญอย่างแท้จริง ที่ชายหาดจูโน่เจ้าชายแห่งเวลส์ทรงเข้าร่วมงานเพียงลำพัง โดยที่เคทมิดเดิลตันไม่ทรงป่วยด้วยโรคมะเร็ง พิธีของแคนาดาในคอซูเซอร์แมร์ร่วมกับกาเบรียลแอตเทลและจัสตินทรูโตเมื่อพ่อของเขาอยู่ในเวลาเดียวกันที่ประมาณเซอร์แมร์กับคู่รักมาครงเพื่อเข้าร่วมพิธีแบบฝรั่งเศสอังกฤษทริปสองครั้งที่ทุกคนกล่าวสุนทรพจน์ที่น่าประทับใจและขณะที่พระราชาเสด็จกลับอังกฤษทันที เป็นบุตรชายทายาทของเขาที่เข้ามาแทนที่ชายหาดโอมาฮาในระหว่างพิธีระหว่างประเทศร่วมกับประมุขแห่งรัฐและรัฐบาลราว 20 คนเช่น โจไบเดน เอ็มมานูเอล มาครงหรือแม้แต่ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้และอีกมากมาย เจ้าชายแห่งเวลส์ได้มีโอกาสแสดงตัวในเวทีระดับนานาชาติในฐานะตัวแทนของพระราชบิดาของเขา พระองค์มีพระชนมายุได้ 75 พรรษาด้วยโรคมะเร็ง พระองค์ทรงทราบดีว่าพระองค์ไม่สามารถรับทุกสิ่งได้อีกต่อไป และหากแพทย์ของเขาให้ไฟเขียวให้เขาเดินทางไปยังนอร์มองดี ก็จะมีพิธีอนุมัติเพียงพิธีเดียวเท่านั้น ชาวกลับบ้านในช่วงเย็นของวัน และยินดีที่จะให้ทายาทมาแทนที่เขาในระหว่างงานหลัก เพื่อนร่วมงานของเราอธิบายระหว่างพ่อกับลูกชายคนโตการฟังและความไว้วางใจครองราชย์ เพื่อนของกษัตริย์องค์หนึ่งกล่าวว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แนวโน้มของชาร์ลส์ที่จะปรึกษาวิลเลียมเกี่ยวกับเรื่องละเอียดอ่อนของครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับดยุคแห่งยอร์กและดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกได้ช่วยบรรเทาความวิตกกังวลในอดีตและกระชับความสัมพันธ์ส่วนตัวและทางอาชีพของทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เจ้าชายแอนดรูซึ่งพัวพันกับเรื่องเอปสเตนกลายเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนาในสหราชอาณาจักรเป็นคนสันโดษอยู่ในราชสำนักทำตัวต่ำต้อยถูกประณามตามพระประสงค์ของกษัตริย์ แกะดำอีกตัวหนึ่งของตระกูลเจ้าชายแฮร์รี่การจัดการมันดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องน่าปวดหัวจริงๆ เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่การเปิดเผยของเขาในสารคดีของ Netflix จากนั้นบันทึกความทรงจำของเขาก็เรียกร้องให้ไว้วางใจเขาและพูดคุยกับเขาอย่างเปิดเผยหมดปัญหาการได้เห็นความลับของราชวงศ์ถูกเปิดเผยอีกครั้งในสื่อ พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3และเจ้าชายวิลเลียมไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันอีกต่อไปและหากกษัตริย์ดูเหมือนมีแนวโน้มที่จะติดต่อกับน้องชายของเขามากขึ้นเจ้าชายแห่งเวลก็เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าตามลำพังโดยปัดความคิดเรื่องการให้อภัยออกไป ในความทุกข์ยากและพายุความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์และผู้อาวุโสก็แข็งแกร่งขึ้นกษัตริย์ทรงถือว่าพระราชโอรสเป็นพันธมิตรที่เป็นประโยชน์ในกิจการครอบครัวและในการปฏิบัติหน้าที่ของประเทศชาติและของรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้สำหรับผู้สังเกตการในราชวงศ์หลายคนการที่เจ้าชายแฮร์รี่ไม่อยู่ในพิธียกพลขึ้นบกเป็นเพียงการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3และเจ้าชายวิลเลียมเท่านั้น หากเขายังคงเป็นสมาชิกที่แข็งขันของราชวงศ์ดยุคแห่งซัสเซกก็คงมีบทบาทสำคัญในการเล่นอย่างแน่นอนแต่การหายตัวไปอย่างโหดร้ายของเขาทำให้เจ้าชายวิลเลียมได้รับความสนใจและแสงสว่างทั้งหมด อนาคตของมงกุฎอยู่บนบ่าของเขาแต่เพียงผู้เดียวหากเขาเดินอยู่ใต้เงาพ่ออย่างเป็นทางการ เบื้องหลังเขาก็กำลังเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ได้รับการฝึกฝนในอาชีพกษัตริย์ในช่วงวัยเยาว์ในช่วงเวลาน้ำชาเป็นประจำกับคุณยายอลิซาเบธที่สองที่ปราสาทวินเซอร์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพ่อของเขายังคงเหยียบโกลนและสอนเขาเรื่องฟันเฟืองของการค้าขายเป็นคู่เป็นทีมระหว่างประเพณีและความทันสมัย ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3และเจ้าชายวิลเลียมจะมีภารกิจร่วมกันหลายอย่างวันเสาร์ที่วันที่ 15 มิถุนายนเจ้าชายวิลเลียมจะปรากฏตัวบนหลังม้าเพื่อตรวจดูกองทหารด้านหลังรถม้าที่พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3เสด็จมา ด้วยโรคมะเร็งที่อ่อนแอลงจะเข้ามาแทนที่ราชินีคามิลล่า2 วันต่อมาเจ้าชายแห่งเวลจะร่วมพิธีรัดถุงเท้าร่วมกับพระราชบิดาในโบสถ์เซนต์จอร์จที่ปราสาทวินเซอร์ จากนั้นเขาคาดว่าจะปรากฏตัวแบบเดี่ยวในการแข่งขัน Royal Ascot Races ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน เจ้าชายแห่งเวลควรทรงปรากฏเคียงข้างพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ในระหว่างการเสด็จเยือนตามแผนร่วมกับจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นในวันที่ 25 มิถุนายนก่อนที่จะเสด็จเยือนสัปดาห์ราชวงศ์สกอตตามประเพณี จากนั้นช่วงปิดเทอมฤดูร้อนจะมาถึงก่อนที่จะกลับไปโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เคทมิดเดิลตันซึ่งถูกตั้งตารอคอยมากขึ้นกว่าเดิม ควรกลับมามีบทบาทเคียงข้างสามีอีกครั้ง และช่วยเขาเขียนชะตากรรมของเขา